ครับพี่น้องที่เคารพครับ มื้อนี้ออกมาตามคำเรียกร้องของ FC นะครับ FC เรียกร้องมื้อนี้มันมีอยู่สามอย่าง หลังจากมาถ่ายทำให้พี่ให้น้องเบิ่งรอบแรกของนาพ่อสังนะครับ นาพ่อสังมาถ่ายทำไก่ให้พี่ให้น้องเบิ่ง พี่น้องก็เลยสนใจว่าอยากเบิ่งหนูนำแน่ วิธีการเลี้ยง เลี้ยงวิธีใดไปจั่งใดมาจั่งใด ก็เลยถือโอกาสมาถ่ายทำให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ ตอนนี้พ่อสังเรากำลังเปิดฟาร์มอยู่นะครับ ก็เลยถือโอกาสเว้าจาภาษาพื้นบ้านให้พี่ให้น้องเบิ่ง ไก่ก็หลายครับ ไก่มื้อนี้ <laughs> พุ้น แตกอึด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 มากครับ ไก่ก็ได้ นี่ขนาดว่าท่านให้เหยี่ยได้ไก่เนี่ยแตกแซวแซว หน้าไก่ครับ พี่น้องอยากเลี้ยงไก่เนี่ยออกมาอยู่นำนารถครับ มาซุมื้อนี่บ่มีดอกครับ ขโมยขโจรเบิดไปแล้ว ขโมยขโจรเบิดแล้ว เหลือแต่ยาบ้า เลี้ยงไก่นี่ ของพ่อใหญ่สังนี่ สิอยู่ประมาณ 400-500 ตัวนี่ คาดว่าได้อยู่ครับ เบิ่งด้วยตาเปล่านะครับ นี่เรามาเลี้ยงให้พี่ให้น้องเบิ่งไก่นะครับ เอาพี่น้อง อันนี้เบิ่งไก่ไปก่อน สักพักได้เบิ่งหนูเด้อ นี่ครับ เบิ่งเอาครับ เบิ่งไก่ ไก่เล่านี่ ไก่ตีล้วนๆ เด้นี่ แล้วเราเลี้ยงใส่กันกับไก่ลาด เลี้ยงอยู่นำกันนี่แหละครับ แตกอึดๆ อยู่นี่แหละครับ
เอาเบิ่งบาดนี้
บาดนี้พาพี่พาน้องเบิ่งหนูก่อนบาดนี้
ซุ่มอยู่คอกนี่มีอยู่เจ็ดตัว
อันนี้แม่นคอกมันครับ
ได้ 2 เดือนแล้วเด้นี่
นี่ 2 เดือนเนาะ
นี่
เดี๋ยว
นี่คอกมัน
เดี๋ยวเปิดไฟให้พี่น้อง
น้อยสิลักหนีก่อน มันเพราะว่าฮูมันทะลุไปหากัน
ครับ
นั่นนั่น
นี่ครับ 2 เดือนแล้ว หนู นี่แหละครับ ให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ เราเลี้ยง
คอกมัน
ครับ นี่หนูนาพาชมครับ คอกนี่มีจักโตก่อนนี่
คอกนี้มีเจ็ดตัว
มีเจ็ดโตครับ
ของสุโขเอง
โอเค
เดือนครับ ของพี่แล้ว
อืม
ใหญ่เด้อ
ครับ พี่น้องเบิ่งเอานะครับ ก็เป็น มันเป็น
เดี๋ยวตัวนึง
สัตว์ที่เลี้ยงง่ายๆ ครับ
เดี๋ยวละมือละเทื่อท่านละ
ครับ สัตว์ที่เลี้ยงง่ายๆครับ มันเป็นสัตว์ มันเป็นหนูพุกบ้านๆนี่นะครับ
หนูพุก <coughs> พันธุ์มันซื้อมาแต่หนองคายนั่นตัว ข้างคอมัน
ครับ
มันเอาเนี่ยมาอันไว้
ครับ ให้พี่น้องเบิ่งครับ
<laughs> อ๋อ พูนตัวหนึ่งแล่นอยู่พุ่น มีคอกที่ซุ่มหนูใหญ่ซุ่มแม่พันธุ์มัน แล้วอยู่ในคอกนี่มีหนูน้อยนำเด้นี่ มันออกมันได้หั่น
พุ่นครับ มันเลยแล่นอ้อมอ้อยอ้อมอ้อยก็หากัน
มาเบิ่งคอก มาเบิ่งคอกนี่
เบิ่งคอกนี่ติ
เนี่ย
เบิ่งคอกนี่ให้พี่ให้น้องเบิ่ง
มันมีหนูน้อยนำ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มัน
ตัวนี้พ่อพันธุ์มัน พ่อพันธุ์เอาขาออกมาทางพี้จักหน่อยดู ผู้เจ้าของ เออ มันสิบังกล้อง ออกมาทางนึง เดี๋ยวไปอยู่ทางพุ่นสิ โอ้ พุ่นน่ะ เอาฝานี่ออกนี่สิบ่บักใหญ่เว้ย พุ่นน่ะครับ
นั่นพ่อพันธุ์มัน ไข่หำยอด
พ่อพันธุ์ โอ้ บักใหญ่เลยครับพี่น้อง นี่พ่อพันธุ์มันครับ
อันนี้มันออกลูก ท่านได้แยกลูกมันออกอยู่นี่
นี่สิครับ โอ้ มันนอนเฝ้าลูก
เออ นี่ลูกมันน้อยๆ นี่ตัวนั้นตัวมันก็บายได้
มันบ่กัดติ
เออ มันก็บายได้ ตัว
โอ้ พุ่นเพิ่นหา
แต่ว่าหมอนั่นเอาแท้นั่นบักภูนั่น
เทกัดอะ
เออ โอ้ คุณเห็นเคยบาย
ตัวบักใหญ่แล้วพี่น้อง นี่ประมาณโลกว่าเนาะ
ว่าไป
คาดว่าจะได้โลกว่าพุ่นละนี่ เอาพุ่น โอ้ พุ่นครับ
เฮือนมันดอก
คาดว่าบ่ต่ำแต่โลกว่าครับ ครับ เบิ่งเพิ่นนี่
นี่ตุ้มแม่มัน
เบิ่งเพิ่นนี่ อันนี้พ่อพันธุ์นี่ครับ
หลายได้แล้วนี่
โอ้ นี่ก็สิโลกว่าแล้วครับ ตัวนี้รุ่นนี้ รุ่นลูกอุ้ยอ้าย อุ้ยอ้ายโลกว่าครับ โอ้ เลี้ยงง่ายๆครับ เหยื่อส่วนมากให้หยังมันกิน
เอาอาหารนั่น
อาหารหมู
อาหารหมูเนี่ย อาหารปลาเนี่ย ปลาดุก หญ้าเนี่ยเปีย หญ้าหวานมื้อนี่แล้ว ปลูกไปทั้งพูน
เฮาหัวมันสำปะหลังมาลงไว้ก็ได้บ่
มันสำปะหลังมันก็กิน มันกินเบิดนั่นล่ะ ว่าแต่เอาให้มัน บ่เลือกดอกซุมนี้ ว่าแต่เอาให้มัน
มันสำปะหลัง
อย่าเฮ็ดให้มันตกใจเท่านั้นล่ะ มันสิกัดลูกมัน
โอ้ ครับ มีแต่บักใหญ่ๆ ครับ อันนี้ให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ สำหรับคอกนี้ครับ
เพราะว่าโจมทั้งนั้นเข้าไปนั่นไปสารนะ
หนีบักนี่ บักนี่หนี แน่ มึงสิมานั่นจังใด
มันสิกัด กัดคนเนี่ย
ครับ ให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ มาทางพี่ก็มีตั้งแต่ตัวใหญ่
นี่ละแนวใส่เหยื่อมันก็พี่ละจังซี่
ครับ เต็มนี่ เออ แนวใส่เหยื่อให้มันครับ
เออ
มันแนวใส่เหยื่อให้มัน ครับ ทั้งเบิดมีอยู่หกท่อ ท่อน ท่อเทิร์นกันสองท่อครับ ทั้งหมดมีหกท่อ แล้วก็ท่อปูนก่อในสองอันครับ โอ้ ทั้งเบิดทั้งมวลมีจักโต คาดว่า
ประมาณสัก 30 กว่าตัวนี่ละ
หนูอยู่ในนี่ติ
เออ 30
ประมาณ 30 โตนะครับ โอเคครับ พี่น้องถ้าอยากเลี้ยงก็บ่ยากครับ ใส่ท่อ เนี่ยครับ ท่อ
จังซี่มันค่อยแล่นดีนี่ จังซี่
กว้างๆ อันนั้นกว้างๆ มันแล่นดี ครับ
สบายมันนั่นจังซั่น มันจะฮ้อนจะเอามันปวด
แม่น
นี่ก็มีเด้นี่ มันใส่ว่านี่คอกนี่
เดี๋ยวไปทางใดติ
คอกนี่มันเป็นตัวผู้เองว่า มันบ่เห็นอยู่นี่
อาจจะอยู่ฝั่งพุ้นติ
โอ้ย อยู่ฮู
อยู่ฮูติ บ่เป็นหยังครับ พี่น้องเบิ่งวิธีการเลี้ยงจังซี่ก็พอครับ นี่ครับ เฮ็ดโครงหลังคาให้ นี่แหละครับ แบบง่าย
ๆ ง่าย เดี๋ยวเทื่อ มื้อละเทื่อเท่านั้น
มื้อละเทื่อนะครับ เอาเหยื่อไว้ เราก็มากินของเราเอง
เอาเหยื่อไว้ให้มัน
เราก็มากินของ
โอ้ นั่นมันก็ออกลูกด้วยนะ ก่อนมันมีลูกน้อย
ครับ ครับ นอกเหนือจากหนูแล้วกับพี่น้องก็เบิ่งไก่ครับ ไก่นี่ถ้าเฮาเลี้ยงอยู่นำไฮ่นำนาเนี่ยมันก็สิดีอย่างหนึ่งก็คือบ่มีคนมาก่อกวนนะครับ บ่มีคนมาก่อกวน บ่มีคนมาลักเล็กขโมยน้อย ผู้ข้าเลี้ยงอยู่ในบ้านก็คุ้มควงจับกิน มื้อละโตสองโตตามหัวมันนะครับ
นั่นเขาเนี่ย ขี่ไปเฮียนเขา เขาก็ค้อนลำเอา
ค้อนลำเอา เขาก็จับได้ เขาก็ไปปิ้ง
ปิ้ง
ก็เลยตามหัวมันเถาะ เฮาเลี้ยงไปก็ตามอัตภาพ ครับ ผมเลี้ยงอยู่บ้านก็
นี่เด้อ ลูกน้อยมัน เบิ่งไปนี่
เบิ่งแล้ว
ลูกน้อยๆ นี่แม่แดงๆ
ครับ เบิ่งแล้ว อ๋อ ถืกนั่น เบิ่งแล้วครับ หยิบขึ้นมาได้บ่
ว่ามันสิกัดลูกมัน
ที่ นี่ครับ มีลูกน้อยแดงๆ อยู่ ออกจากโต
จักมันคอกยืมไฟนะ บ่ได้นับจักเทื่อคอก
ที่ มา พี่ให้น้องเบิ่ง ครับ พี่น้องก็ถ้าสนใจอยากสิเลี้ยงหนู
เกินห้าหกตัวดอก
พี่น้องเลี้ยงได้สบายครับ พี่น้องสนใจเด้อ อยากเลี้ยงหนู ฟังทางนี้มันไก่ พี่น้องอยากสิเลี้ยงไก่ก็สบายสบายครับ สบายสบายครับ เลี้ยงไก่เลี้ยงหยัง นี่นะครับ นี่คือไก่ให้พี่ให้น้องเบิ่ง ครับ บ่เลี้ยงไก่นี่ก็หลายโพดครับ ให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อ เอา พี่น้องเบิ่งแล้วคิดอยากสิเอาไปเลี้ยง เลี้ยงไก่บ้าน เลี้ยงไก่ลาดไว้ถ้า
ขาย
ขายนะครับ ขายนี่ขายง่ายครับ บ่เลี้ยงไก่นี่
ว่าแต่มันใหญ่ท่าน
ว่าแต่มันใหญ่ ขายตลาดนัดครับ เขามาเอาไปขาย ถอนขนขาย ตัวละ 200 ตัวละ 150 เยอะแยะครับ เขาก็มาเอาอยู่นี่ละครับ พี่น้องที่เคารพครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะให้พี่น้องเบิ่งสั้นๆ ส่ำนี้แหละครับ เอา ครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ